มาอารามไท่เสียนก้วน เราจะมาไหว้อะไร เราจะทำพิธีอะไร หรือเราจะมาขอพรจุดไหน วันนี้คนวงในจะมาบอกคุณเองนะครับ
มาถึงแล้วนะครับ อารามไท่เสียนก้วนอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ 30 นาทีก็มาถึงแล้วนะ ตรงนี้เนี่ยอารามไท่เสียนก้วนก่อตั้งมาเนี่ย3 ปีแล้วนะครับ ก็ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ถือว่าเป็นฮับใหญ่สำคัญเลยนะครับ ตรงนี้ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาที่นี่ได้เลยครับ มาถึงแล้วเราก็ลองเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้เป็นรายการพิธีกรรมที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นเรื่องพิธีกรรมเลยแหละ พิธีกรรมเนี่ยก็จะมีรายการตามนี้เลย มีเอกสารแจกฟรีด้วยนะครับผมก็นี่นะครับเป็นดวงชะตา 12 นักษัตร สามารถนำมาตรวจดวงของตัวเองโดยพื้นฐานได้นะ ใครมาถึงแล้วเนี่ยเอาไปได้เลย ถ้าหากว่าใครจะไหว้นะครับ ก็แนะนำเลยครับมาที่ร้านของอาม่านะครับ ร้านขายธูปนะ ก็สามารถเลือกของไหว้ได้เลยนะครับ เนี่ยถ้าหากว่าพื้นฐานแล้วก็จะเป็นตามชุดนี้เลยครับ เดินเข้ามานะครับนำของไหว้เดินเข้ามาในตำหนักได้เลย พอมาถึงนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับการไหว้นะครับ ก็มาวางไว้ที่ประรำพิธีจ้า ตรงนี้นะครับผมเราก็จะมีไหว้ด้วยกันหลายจุดเลย จุดสำคัญสำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่ 7 จุดเนาะเราไหว้ที่กงเสร็จแล้วมาไหว้ที่โถงปรมาจารย์นะครับธูป3 ดอก ไหว้อธิษฐานขอพรนะครับ ก็จะมีคำแนะนำในการไหว้นะครับ เมื่อเราไหว้เสร็จแล้วอธิษฐานเสร็จแล้วขอพรอย่าลืมบอกวันเดือนปีเกิดนะ อายุที่อยู่ด้วย เวลาปักธูปนะครับ ปักให้ตรงๆคำอธิษฐานของเราจะได้สมความปรารถนานะครับ แสดงถึงความมั่นคงนะครับ มีใจยึดมั่นนะครับในคำอธิษฐาน ถ้าว่าใครอยากจะมาทำพิธีนะครับ ก็มาติดต่อได้ที่ห้องนี้นะครับ ตึกหลังตำหนักมิเหวียนกง อารามไท่เสียงก้วนนะครับ มีความโดดเด่นทางด้านฮวงจุ้ยด้วยเหมือนกันนะครับผมของเราเนี่ยก็จะมีประตูนะครับ เป็นประตู 8 ทิศ ใครที่ว่าลอดประตูนะครับ หรือว่าผ่านประตูนี้ไปเนี่ยก็จะได้รับพลังดีๆ พลังมงคลนะครับ ตรงส่วนของอารามของเราเนี่ยมีอยู่กัน 3 ชั้นครับสำหรับต่อไปนะครับก็เป็นตำหนักเทียนซือเตียนครับตำหนักนี้นะครับมีพระประธานเป็นองค์จางเทียนซือ องค์ปฐมองค์ที่ 30 และองค์ที่ 43 ซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็น 36 ขุนพลสวรรค์นะครับ ในคลิปวิดีโอที่เห็นเนี่ยก็คือกำลังทำพิธี สะเดาะเคราะห์เสริมดวงนะครับ แล้วก็ทำพิธีฝากดวงแก้ชงประจำปีครับ ใครสนใจจะมาทำพิธีตอนนี้ยังสามารถมาทำได้ครับ ต่อไปเป็นโถงปรมาจารย์ทางฝั่งฮวงจุ้ยแล้วก็เทพเจ้าทั้งหลายนะครับ อยู่ที่ชั้น 2 ส่วนชั้น 3 นะครับ เป็นชั้นสูงสุดเลย เรียกว่าเทียนถางนะครับผมก็จะเป็นบูชาเกี่ยวกับเทพเจ้าชั้นสูงต่างๆ อย่างเช่นองค์ซานชิงเต้าแม่โตหมู่ แล้วก็เทพเจ้าผู้ว่าเทียนจุนครับ ตรงส่วนนี้นะครับเราก็มาที่ตึกหลังแล้วแหละ ตึกหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่บูชาขององค์ไท่จิ้วขู่เทียนจุนนะครับ อยู่ที่ตำหนักมิ่วเหยียนกงครับ ต่อไปนะครับเป็นเจ้าแม่เซียนจิ้งจอกครับ ใครอยากได้โชคลาภวาสนาบารมี เมตตามหานิยม อย่าลืมแวะมาตรงนี้นะครับ เอาละครับ เรามีอีกที่หนึ่งนะครับ อยากจะให้ทุกท่านมาชมกันครับตำหนักมิ่วเหยียนกงก็ยังมีสถานที่พิเศษอีกหนึ่งที่นะครับ ก็คืออาคารเก็บอัฐินั่นเองสำหรับอาคารเก็บอัฐินะครับ และทำแซกีของตำหนักมิ่วเหยียนกงเนี่ยของเราได้ออกแบบนะให้เป็นสมัยใหม่ ร่วมสมัยนะ ตรงนี้นะครับเป็นช่อง VIP แหละนะครับ ช่อง VIP ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยมีไฟ แล้วก็สีแดงๆเนี่ยที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นช่องสำหรับคนที่ทำแซกีนะ ตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าช่องสามีภรรยาหรือว่าช่องคู่ ไม่ใช่สามีภรรยาก็อยู่ได้นะครับ ในนี้นะครับสามารถใส่ได้2โถบรรจุอัฐิเลยนะครับ นี่นะครับเป็นตัวอย่างครับ อันนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นช่องใหญ่นะที่เอามาจากสุสานนะครับฮวงซุยครับผมครับ ตลอดทั้งปีอารามไทสิงกวนมีกิจกรรมมากมายเลยครับ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะมาร่วมสักการะมาร่วมพิธีกรรม หรืองานเทศกาลต่างๆ กับอารามไทสิงกวน สามารถติดตามข่าวสารประชาสัมพันธ์จาก Facebook Fanpage ของมูลนิธิเต๋าธรรมสยาม หรือว่านะครับติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์ 034-102-348 และ 102-349 สำหรับครั้งต่อไปนะครับ เราก็อาจจะมีคลิปแบบนี้คลิปดีๆ แบบนี้มาให้ชมอีกนะครับ